ถึงเวลาที่คุณต้องรับกรรมนะบอกแล้วครับว่าถึงเวลาที่เราเปิดโปงเนี่ยเราเปิดโปงเราไม่กลัวใครเพราะอะไรเพราะเราอยากจะให้คนรู้ทั้งประเทศว่าไอ้คนสารเลพวกนี้นอกจากเป็นตำรวจแล้วนะได้รับชั้นยศพระราชทานแล้วเนี่ยนะมันยังประพฤติชั่วเป็นไส้ศึกในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ที่ทำให้กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยทำงานยากนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยยังมีเครือข่ายของสารวัตรสัวฝังอยู่ในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์อีกหลายคนนะครับนะครับเอาละทีนี้เรามาดู ลูกเทวดาบ้างนะครับหลักฐานที่ผมเอาไปมัด นะครับอันนี้เป็นรายละเอียดของ ร้อยตำรวจโทณัฐศักดิทัศน์นะครับนะที่เป็นเจ้ามือเครือข่ายด้านพนันออนไลน์ของหลงจู้สมชายมีการโอนเงินนะครับระหว่างณัฐศักดิทัศน์นะครับไปยังปฏิวิทย์ลูกชายเทวดาของท่านจิติรอดบางยางนะ จำนวนเงินทั้งสิ้นหลายร้อยล้านบาทนะครับอันนี้ก็เป็น ความผิดเกี่ยวกับพนันออนไลน์นะอันนี้เราได้มีการดำเนินคดีไปแล้วนะครับแล้วก็นะครับเห็นไหมครับว่าจะมีการโอนเงินระหว่างณัฐศักดิทัศน์กับปฏิวิทย์นะไปแล้วนะครับซึ่งเกี่ยวพันกับพนันออนไลน์ทั้งสองคนนะซึ่งวันนี้หลักฐานที่เราเอามาแสดงไม่ใช่เพียงแค่เส้นทางการเงินเราเอาทรัพย์สินมาให้ดูด้วยนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นี่ครับณัฐศักดิทัศน์เป็นเจ้าของรถหรูเป็นนาฬิกานะครับนะยี่ห้อปาเต้นะฟิลิปนะครับ ไม่เพียงเท่านี้นะครับยังมีนาฬิกานะอีกนะครับให้ดูอีกภาพหนึ่งอันนี้นาฬิกาไม่ใช่นาฬิกากิ๊กก๊อกนะครับนาฬิกาของแท้เรือนหนึ่งไม่ใช่ธรรมดานะเรือนหนึ่งเนี่ยต้องไปถามตั้มดูว่ามีไหมเรือนนี้นะ พี่น้องประชาชนเปิดไปต่อครับ เอาละนี่ครับนี่คือหลักฐานในการมัดนะขบวนการของเครือข่ายพนันออนไลน์แล้วก็เรียกรับสินบนนะจากบ่อนพนันออนไลน์ของหลงจู้สมชายที่เป็นเครือข่ายทั้งหมดนะครับพี่น้องประชาชนครับ นะอย่างน้อยสุดเราก็สามารถพิสูจน์ความจริงเบื้องต้นได้ว่านะครับลูกชายเทวดาทั้งสองนะอดีตผู้การปราจีนบุรีรุ่น35รุ่นเดียวกับศรีวรารังสิพรหมกุลนะแล้วก็นะครับ ตัว ลูกชายจิตติรอบบางยางหรือไอ้ก๊อฟนะครับก็ถูกชี้มูลความผิดแล้วผมก็จะทวงถามพลตำรวจยังรงศักดิ์กิติพัฒน์ว่าท่านผบ.ตร.ว่าจะให้ออกจากราชการไหมหรือว่ายังยืนยันว่าจะต้องตั้งกรรมการสอบอีกชั้นหนึ่ง แล้วถึงจะ ชี้มูลแล้วให้ออกจากราชการนะก็วัดใจท่านผบ.ตร.ดูว่าจะเอาแบบไหนนะครับทั้ง4คนนะอันนี้ถือว่าเราได้ทำหน้าที่นะครับเสร็จสิ้นแล้วในส่วนของ2คนหลังเนี่ยนะครับผมได้มีการดำเนินคดีเรื่องร่ำรวยผิดปกติที่ปปช.ด้วยแล้วก็แถมไปดำเนินคดีในข้อหาเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ที่ปปง.ฐานฟอกเงินอีกต่างหากนะครับนะอันนี้ก็ทำสุด ติ่งกระดิ่งแมวแล้วนะ นะครับไปร้องที่เจเลแล้วร้องหน่วยงานที่กองปราบปรามแล้วร้องหน่วยงานปปงแล้วร้องปปชแล้วร้องทุกแห่งที่มีที่ร้องได้ก็ ทำจนสุด ติ่งกระดิ่งแมวเรียบร้อยนะครับสำหรับลูกชายเทวดาทั้งสองนะ เดี๋ยวนิดนึงพอดีมีคนฝากคลิปมาให้ดู ว่ามันว่าเราว่าไง ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ นี่ครับนะผมให้ดูนะ นี่ครับลูกเทวดาที่วันนี้โดนชี้มูลความผิด นะ นี่เห็นไหมครับ นี่มันเป็นตำรวจหรือมันเป็นอะไรถามว่ามันเป็นตำรวจได้อย่างไรนะไอ้ลูกเทวดาเนี่ยเอาเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็ฝากพี่น้องชาว TikTok หน่อยว่า นี่พฤติกรรมของลูกเทวดา นะ สันดานความเลวของลูกเทวดา นะครับเข้าตำรวจก็ใช้วิธีนะครับไม่ได้เข้ามาโดยที่ถูกต้องตามกฎหมายนะ เข้ามาโดยฝากนะ แล้วก็งานการไม่ทำเที่ยวอาบนวดในเวลาทำงานนะ ครับนี่ผมให้ดูนะครับว่า นะ เข้ามาตำรวจโดยที่นะ เข้ามาโดยพ่อมันฝากให้นะ แล้วเข้ามาเนี่ยเป็นลูกเทวดาเที่ยวในต่างประเทศไปอาบนวดในเวลากลางวันในเวลาทำงานนะครับนะเอาเมียตัวเองเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสปานะ มาเป็นตำรวจพี่น้องประชาชนคิดดูสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะไม่ชิบหายยังไงในเมื่อมีตำรวจแบบนี้มีเนี่ยให้ดูนะครับวันๆอยู่กับนารีแดกเหล้านะแล้วก็ไม่ทำงานทำการผมอยากถามพลตำรวจดำรงศักดิ์กิติพัฒน์ว่าไอ้อย่างเงี้ยจะเอาไว้ทำเหี้ยอะไรตำรวจแบบนี้ผมถามหน่อย เนี่ยไอ้ลูกเทวดาอย่างเงี้ยจะไว้ทำไมผมถามเลยครับว่านะอย่างเงี้ยผมถามว่ามันเป็นตำรวจอย่างไร ถูกบิ๊กหินชี้มูลความผิดแล้วพี่เด่นนะคุณยังจะเอาตำรวจแบบนี้ไว้ทำอะไร เป็นเจ้าของเว็บพนันนะและเกี่ยวข้องกับคดีแตงโมด้วยเป็นเจ้าของเรือที่เกี่ยวข้องกับคดีแตงโมนะซึ่งผมบอกให้เลยว่า ไม่มีทางรอดหรอกครับนะในคดีที่มึงเนี่ยนะร่ำรวยผิดปกตินะผมบอกให้เลยว่า ผมทำอะไรก็แล้วแต่ ผมไม่มีหลักฐานผมไม่กล้าทำเอาเหอะวันนี้มึงว่ากูหัวล้านก็ว่าไปนะแต่กูอยากให้มึงรู้ทั้งประเทศว่าคนอย่างมึงอ่ะนะได้มาเพราะพ่อมึงช่วย ได้มาเพราะผบ.ตร.ช่วย ได้มาเพราะผู้ใหญ่เนี่ยนะ อดีตผู้บัญชาการภาค2เนี่ยรับเงินสินบนจากมึงไปนะทำไมจะไม่รู้นะวันนี้ มึงรอดส้นตีนมาได้เนี่ยก็บุญลาสาแล้วนะไอ้ก๊อฟนะ ไปหาชูวิทย์เนี่ยมึงไปทำอะไรมึงไปหาชูวิทย์ทำอะไรถามหน่อยนะไอ้ก๊อฟกี่เรื่องรับรองว่าสหบาทามึงอะเต็มแข้งรับรองได้ว่า หลายๆคดีอ่ะมึงจะรู้สึกนะผมบอกเลยนะครับนะนี่เป็นตำรวจระดับพันตำรวจเอกไอ้พันตำรวจตรีคิดดูสารวัตรนะ และคิดดูว่า วันๆทำอะไรครับแดกเหล้าเห็นไหมเขานาลี แล้วเป็นตำรวจได้อย่างไรและตำรวจระดับประเทศ200,000 กว่านาย มันจะไม่ชิบหายยังไงถามว่าคนแบบนี้มาเป็นตำรวจนะแล้วอีก200,000 กว่านายต้องไปสู้รบ นะครับกับผู้ก่อการร้ายในภาคใต้นะ ต้องไปเสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตตามชายแดนนะครับพวกปราบปรามยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นตำรวจตชด.ก็ต้องไปเสี่ยงชีวิตกับผู้ก่อการร้ายที่เกี่ยวข้องกับค้ายาเสพติดแต่ลูกเทวดาไอ้ก๊อฟเนี่ยเห็นไหมครับวันๆไม่ต้องทำอะไรครับนะงานการไม่ต้องทำ กินเหล้าเขานาลีเห็นไหมครับเนี่ยส่งคลิปมานะครับท้าทายผมชอบอย่างเงี้ยเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะผมบอกให้เลยว่าไอ้ลูกเทวดาส้นตีนอย่างเงี้ยนะพ่อแม่มันเนี่ยไม่รู้สอนยังไงนะแต่ให้รู้ว่าวันเนี้ยมึงโดนชี้มูลความผิดไปแล้วนะพี่น้องประชาชนครับนะครับนะ เอาละพี่น้องประชาชนครับ วันนี้ผมต้องเปิดคลิปคลิปหนึ่งให้พี่น้องประชาชนดูนะ เปิดอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องประชาชนครับ
ผมอยู่ธุรการแล้วผมอยากจะพักผ่อน ผมมาปปงเพื่อมาพักผ่อนเพราะว่าลูกผมยังเล็ก ลูกคนสุดท้องผมอายุ9 เดือน ผมจะขอมาพักผ่อนและเลี้ยงลูกเพราะว่างานตำรวจเนี่ยทำให้ผมไม่มีเวลาดูครอบครัวแค่นั้น
พี่น้องประชาชนครับ สำนักงานปปง.เป็นสถานที่พักผ่อนนะครับผมก็อยากจะฝากถึงข้าราชการ ทั้งประเทศนะครับนะ ที่ นะอยากจะโอนย้ายมาสำนักงานปปง.เพื่อมาพักผ่อนก็ดูสิครับว่าระดับรองเลขาธิการปปง.อ้างว่าเป็นตำรวจและเหนื่อยนะเลยขอมาอยู่ปปง.ได้แล้วก็จะไปลูกเอาเวลาไปเลี้ยงลูกอายุ9 เดือนพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า วันนี้เนี่ยนะครับ ข้าราชการระดับรองเลขาธิการปปง.นะประกาศต่อสื่อมวลชนว่าสำนักงานปปง.เป็นสถานที่พักผ่อนให้กับตำรวจที่อยากจะพักผ่อน นะแล้วก็มีลูกยังเล็กอายุเพียง9 เดือนเหนื่อยทำงานตำรวจมันเหนื่อยนะเลยต้องมาอยู่ที่ปปงเป็นสถานที่พักผ่อนดังนั้นผมอยากจะฝากถึงข้าราชการทั่วประเทศนะครับนะใครอยากจะมาพักผ่อนให้โอนย้ายมาอยู่ที่ปปงนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังบอกแล้วว่าเมียเขาเป็นแม่บ้านนะเป็นเซลล์ขายไม้อัดแต่พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า บริษัทของเมีย นะครับท่านรองเลขาปปงไปเกี่ยวพันกับเว็บพนันออนไลน์นะเป็นสำนักงานที่ให้นะครับบริษัทนะของภรรยาของท่านรองเลขาปปงเนี่ยไปรับเปิดเว็บพนันออนไลน์โดยมีนะครับเงินค่าเช่าเดือนละ 1.5 ล้านบาท พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศคิดดูสิครับว่านะนอกจากว่านะมาพักผ่อนนอกจากต้องการเลี้ยงลูกอายุ9 เดือนนะผมอยากจะฝากพี่น้องประชาชนว่าปปงเป็นสถานที่พักผ่อนนะและภรรยาตัวเองเนี่ยก็ไปเกี่ยวพันกับเว็บพนันออนไลน์นะตัวเองก็ไปเกี่ยวพันกับเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ที่มีการโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวจำนวน